มองเอาลองจิตชวนมองจะปัก จะปัก
จะปักแล้วอ่ะร้องเลย สาวงามพิจิตรนะพิชชวนมองเหรอ
จะปักจะปัก จะปัก
อ่ะร้องเลย
จะปัก
เอาร้องจี้ อ่ะร้องเร็ว
งั้นจิตชวนมา ละ จิตชวนมอง ทางความบวชกันชวนมอง ทั้งจริง
อันนี้คือเพลงสาวงามพิจิตร
นะดี
ดอกไม้ลาตีดีกว่า
วันนั้นนะลมจะตะวันเนรักบนหน้าปังกวนชวนออกมาให้ชมจะตะวันหน่อยหากคนหน้าปังกวนชวนออก
กลายเป็นดอกไม้ ราตรีกลิ่นหวน กลิ่นหวน ชวนหอม จบยัง
ออโตตรงกลาง
จบแล้วนะคะ